โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เจอเรากับรีเบคก้า ไล่ไล่รีเบคก้า ไล่รีเบคก้าก็เหี้ยและไอสัตว์ ข่วย โอเคไม่ไล่น่าจะ รู้เอาทำไมมันดับเลยวะ
ปั่นกันก็ได้เผื่อมันมีเสาขาว โอเคขอบคุณ
ไม่ไล่ไม่ไล่กลับมาหาเรา ไม่ถึงจ้ะ ไม่ดึงปลั๊กไหมเนี่ย <laughs> ไอสัตว์สองเกมแล้วได้เหี้ย กูเป
เอาเครื่องกลางบนออก
เลย ว้าย
ไม่กินเห็ดระวังตายนะครับไม่กินเห็ด
เฮ้ยมันไม่มีบัตรลัดนี่หว่าลืมไป
มันไม่มีเหตุแถวนี้
ลืมไปมันไม่มันไม่มีบัตรลัด
วิ่งตามตูดกระสือกันนะ
อุ้ยเชียแล้ววิ่งติด ล้ม ว้ายตีไม่โดน ลืมไปว่ามันไม่มีบัตรลัด
วิ่งสี่จุดแปดตลอดกาลนะ
ว้ายตีไม่โดนว้ายว้ายว้าย ว้ายตีไม่โดน ว้ายว้ายตีไม่โดน
จะเข้าเฟสสองแล้วคุณลุง
ออกเลยละกัน killer บอกกูไม่ไหวแล้วโอ้โหไอ้กิจหรือเปล่าเนี่ย
อยากให้เห็นมากเลย ว้ายว้าย โอ้ยตัวเยอะแยะโอ้ย เฮ้ย
สตันไปแล้ว
สวยครับ
แต่มันอาจจะเอาอันวิ่งต่อมาหรือเปล่าไม่รู้
โอเคได้สองเครื่อง
อุ๊ยมันตีวืด
ถ้าไม่มีเดดล็อกจะได้สองเครื่อง โอเคไม่มี
ขอโทษ
<laughs> ไปทำอะไรเขาเกิดอะไรขึ้น
มันมัน มันอาสามร้อย
โอ้ยมันเล่นสายไม้แต่มึงสตันมาได้สามรอบโอเค มึงเก่งเด็กสามสิบสามชั่วโมง